พี่น้องออกจากห้างแล้วหนาว เย็นมือนะคะ หิมะก็ยังตกอยู่ด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะพายางพาสนามหิมะ เนี่ย อันนี้เป็นบ่อน้ำเด้อพี่น้อง ที่ยายพรเคยถ่ายปีที่แล้วกันอันนี้เป็นบ่อน้ำเด้อพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเป็นหิมะท่วมแล้วก็เป็นน้ำแข็ง ทางนี้ก็เป็นสนามหญ้า สนามหญ้าดอกไม้ที่ใบไม้งามๆพี่น้องตอนนี้บ่มีใบแล้วร่วงเบิดแล้วจ้า เบิ่งแหน่หิมะ เดี๋ยวเด็กหน่อยก็สิมาปั่น ปั่นไอ้เส้นตะคอดโอ้ไม่ปั่นมนุษย์หิมะแหม snowman นะนะ อุ้ย ลมบัวลมบัวอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ยเป็นตานอนเล่นเนาะ เย็นมือแหม่ ใส่ถุงมืออัน ถือโทรศัพท์กันนะ บ่ได้เด้นี่ มือข่อยแข็ง อู้โทรศัพท์ไม่น็อกนะคะ พี่น้องเอ้ย เมืองหนาวก็หนาวอีหลีเนาะ เมืองร้อนก็ร้อนสุดๆ เนาะ อืม พี่น้องเบิ่งไป นี่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเราก็จะเดินกลับบ้านอีกยี่สิบนาทีหมดเลยพี่น้องฮอดบ้านยายพรนั่น บ่ได้นุ่งไอ้ที่ว่าซ่อน เขาเอิ้นหยังสรุมปุยบิ๊กโซ อันกางเกงอัน กางเกงอัน คือถุงอัน เท่าอะแม่จ้ะ เฮานุ่งก่อนล่ะแม่นอัน แล้วเฮาก็จังนุ่งกางเกงตัวข้างนอกสินะ กันหนาวนุ่งก่อนแล้วก็จังสวมกางเกงยีนจังซี่นะพี่น้อง มันก็จะเฮ็ดให้เฮาอุ่นยายพรบ่ได้นุ่ง มันก็เย็นตัวนี้ ดูสิคะ พรก็จมไปเรื่อยเปื่อยเนาะพี่น้องถ่ายวิวไปเห็นน้ำนี่ล่ะ ดูไปด้วยกันนะคะภาพอาจจะไหวๆดูสิคะรั้วบ้าน รั้วบ้านและนั่นก็ในในสนามหญ้า โอ้ย นี่ ดูผลไม้เขาก็ไม่ร่วง มันกินบ่ได้ดอกหวา พี่น้อง เนี่ย คุณ โอ้ย สอนความหนาวบ่พี่น้องเอ้ยอยากแบ่งไปทางบ้านเฮาเด้เนาะ อยากแบ่งไปเมืองไทยเด้จะครึ่งหนึ่งเนี่ยความเย็นนี่นะ ขั้วโลก อยู่คนละขั้วโลกมันก็สิประมาณ <laughs> ป้า พี่น้อง มึงเนี่ย หมากไหม มันแข็ง หิมะเขาก็ร่วง ดูดิเนี่ย ดูดินี่ คุณน่ะ โอ้มันดอกจริงๆนะเนี่ย แต่ไม่รู้เขาชื่ออะไรแต่ว่าเขากินไม่ได้หรอก แต่นกกินได้แต่มันไม่อร่อยนกเลยไม่กิน เต็มเลยจ้ะงามมาก งามงาม ผู้ชายยางหอดพุ่นแล้ว ไอ้พ่อนกับข้าจะถ่ายรูป พี่น้องเอ้ยนี่ละ ความเย็น เย็นมากค่ะ แต่ก็สวยนะแต่มันก็เย็น หน้าตึงไปแล้วค่ะ เดินมาได้ห้านาทีหน้าตึงหมดแล้ว หลังคาบ้าน พี่น้องเอ้ย หน้าละอัน เขาสร้างบ้านเนาะหนาปึก หนาเป็นฟุตเลยนะกำแพงบ้านพี่น้องเอ้ย จักยัดหยังแน่เข้าไปกันความ เย็นนั่นนะตอนเห็นเขาเจ้าสร้างเนาะ เขาเจ้ายัดไปสี่ห้าชั้นพุ่นเด้ เป็นฟุตพุ่นเด้ความหนาของกำแพงอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาน้อยๆพี่น้อง โก้นหิน โอ้บ้านนี้จุดฟืนได้กินไฟออกมา กินใหม่ กินฟืนไฟ ว้ายายพรก็ว่า ปิดว่าถือพี่น้องหนาว ไปแล้วจ้า หนาวแห้ง มือเย็นเลยจ้าพี่น้องจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย